สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมฝนตกหนักค่ะณประเทศจีนนะคะ เสียงมีฟ้าร้องด้วยนะคะ โอ้ my god เสียงไหมเนี่ยพรเนี่ย ตกหนักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงฟ้าไหมคะ โอ้โห ตกหนักเลย ตอนนี้เวลาประเทศจีนอยู่ที่เวลาเก้าโมงนะคะ ก็แปดโมงเมืองไทยเนาะ ประเทศไทยเราเป็นยังไงบ้างคะ ณ ตอนนี้ประเทศจีนฝนตกหนักมากเลยค่ะ มีฟ้าร้องด้วยนะคะ ตรงตามที่พยากรณ์เขาพยากรณ์มาเลยนะคะ เขาบอกว่าเออจะมีพายุนะคะเข้ามา ณ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักนะคะ หนักเลยทีเดียวนะคะ มีลมด้วยนะคะ โอ้มีฟ้าแลบด้วย my god ได้ยินเสียงฟ้าไหมคะเพื่อนๆ พรเสียงนะคะเนี่ย เสียงถ่าย แต่ตอนนี้พรอยู่ในที่ทำงานแล้วพรถ่ายผ่านกระจกออกไปนะคะ เอ้ย ไฟดับ ไฟดับแล้วค่ะเพื่อนๆ ตกหนักมากเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ณ ตอนนี้ฟ้าร้องฟ้าแลบ ตกหนักขนาดนี้บ้านเราอึ่งต้องออกเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้องมีอึ่งนะคะ จับอึ่งจับเขียดเนาะ ว่าฝนที่ตกอยู่ทางนี้ ฝนที่ตกอยู่ทางนี้นะคะ คิดถึงคนทางโน้นนะคะ อ่า โอเค โอ้ฟ้าร้องแล้ว โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ